ฮะ ไม่กลัวใครไม่เกรงใครพูดจาแบบโผงผาง นะพูดไม่เข้าหูคนเจ็บเนื้อเจ็บตัวถึงกับตายได้นะฮะ เห็นไหมครับเพราะนั้นความกล้าความประหยัดของอังคารเนี่ย บอกโอ้ยอังคารเป็นดาวให้คุณเรื่องการเรื่องการเรื่องขยันดูอังคารก็โทษทีนะให้โทษก็ได้นะนักศึกษาอย่ามองแค่มุมเดียว นะครับนั่นขึ้นอยู่กับว่า นะครับ ดาวอังคารน่ะมันมันส่งอิทธิพลเต็มที่มากน้อยแค่ไหน แล้วเป็นดาว ซึ่งจะตัณหาเรื่องความอยากนะฮะ ดาวความตัณหาเนี่ย มันอยากมันอยากมันอยากพุทธอยากได้ใครดีไปทางที่ดีมันก็โอเคอะนะแต่ไปอยากไปทางที่เสียหายมันก็เราให้เกิดความชั่วร้ายให้โทษตนเองให้โทษคนอื่นเขา นะครับอย่างเรื่องตัณหาราคะอะไรต่างๆเนี่ยมีตัณหาและบวกราคะเข้าไปอีกบวกดาวศุกร์เข้าไปด้วยอย่างเงี้ย นะครับ อย่าลืมนะครับดาวศุกร์เป็นดาวปัตตนิ โลกธรรม ดาวอังคารเป็นดาวมรณะโลกธรรม นักศึกษาครับถ้านักศึกษาเจออังคารกับศุกร์ของผู้ใดกุมกันและเดินโยกหน้าลัคนากลุ่มลัคนาตรีโกณลัคนานะครับ นักศึกษาเตือนเรื่องความรักคู่ครองการแต่งงานเลยครับ มีโอกาสที่จะพลัดพรากจากคู่เลิกลาการรักจากคู่หย่าจากคู่คู่ตาย หรือเปลี่ยนคู่บ่อยๆทายไปเลยครับไม่ต้องไปดูอย่างอื่นไม่ต้องไปดูดาวเจ้าเรือนปัตตานีด้วย ไม่ต้องไปดูดาวเจ้าเรือนปัตตานียังทายได้เลยครับ โดยเฉพาะในวัยของดาวศุกร์ นะครับ ในวัยของดาวศุกร์เพราะอะไรฮะเพราะศุกร์ถูกอังคารเบียน ไม่ใช่อังคารถูกศุกร์เบียนนักศึกษาจะต้องดูให้ออกนะครับว่าดาวใดเบียนดาวไหนและวัยไหน เออ นะครับถ้าอาทิตย์กับเสาร์กุมกันนะครับนักศึกษาครับ ดาวเสาร์เวียนดาวอาทิตย์ใช่ไหม ดาวอาทิตย์ครองวัยอะไรครับครองวัยหนึ่งถึงสิบ ดาวอาทิตย์หมายถึงอะไรครับ หมายถึงบิดาหมายถึงสามีหมายถึงลูกชายแน่นอนฮะหนึ่งถึงสิบนี่คุณคงไม่มีสามีแน่หรือคุณจะไม่มีลูกชายแน่ตกที่ใครครับบิดาครับ เขาบอกว่าเหตุที่ผลว่าที่อาจารย์หลวงหรือใครๆโพสต์แบบว่าอาทิตย์เสาร์กุมการสมานคณามักจะกำพร้าบิดา นี่มาจากสาเหตุตรงนี้ครับ หรือบางทีพลัดพรากจากบิดา หรือชีวิตในช่วงนั้น หนึ่งถึงสิบปีจะลำบากมากระหกระเหินระทมขมขื่น นะครับ พบเรื่องต่างๆมากมายบางคนเนี่ยโหเป็นเด็กเนี่ยนะ ต้องไปอยู่วัดต้องกำพร้าพ่อกำพร้าแม่พลัดพรากจากพ่อแม่พ่อแม่แยกทางกันตัวเองไปอยู่กับตากับยาย หรือบางทีโหน่ากลัวบางคนน่าสงสารมากนะฮะ เสร็จแล้วก็ไอ้ลูกๆของตายายบางทีก็ไม่ได้โตกว่ากันนะฮะกำลังแก่ถูกแรงต่างโอ้เป็นหมาหัวเน่าอะไรเงี้ยน่าสงสารนะเพราะอาทิตย์กับเสาร์เนี่ยกลุ่มกันทำงานลัคนา เนี่ยยกตัวอย่างให้ฟัง นะ เอ้ายังมีอีกนะฮะเพราะนั้นถึงบอกว่า ดาวอังคารเนี่ยนะครับ มันเป็นดาว พูดง่ายจะมองมุมไหนแง่ไหนนะผมว่าโอกาสที่มันให้คุณเนี่ย มามาถ้าถามว่า ในกระบวนการทั้งหมดดาวทั้งหมดในในในพื้นดวงอาจารย์เล็กเนี่ยกลัวดาวอะไรมากที่สุด ผมกลัวดาวอังคารครับ <laughs> เพราะอังคารในสองเดือนมันย้ายราศีเดือนเดียวฮะขอโทษทีเดือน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 หนึ่งไม่เกินสองเดือนนะครับอยู่ประมาณเนี่ยนะครับ จะย้ายราศีทีหนึ่ง อยู่เราไม่เกินสองเดือนเดือนหรือสองเดือน ถ้าดาวศุกร์นี่ประมาณเดือนหนึ่ง นะครับแต่ถ้าดาวอังคารเนี่ยประมาณสองเดือน นะย้ายราศีที การย้ายราศีเร็วๆของมันเนี่ยมันก็ยังจรไปทับดาวอื่นๆทับนาทั่วดูพื้นดวงเรา มันจรครับทับใดไหนนะฮะมันก่อให้ความเดือดร้อนพัดพรากสูญเสียเกิดทำลายดาวดวงนั้น ไม่มีข้อยกเว้นนะ <laughs> นะครับขอโทษนะฮะบางทีมันไปทับมันจรไปทับดาวราหูเนี่ยอย่างผมเนี่ย มีราหูกุมลัคน์เนี่ย รู้ไหมฮะ ราหูกุมลัคน์พลูโตกุมลัคน์อังคารจรมาทับเนี่ยรู้ไหมฮะ บางทีเนี่ยนะครับโอเค มันอาจจะให้โทษในเรื่องอื่นๆที่รุนแรงมากไม่ได้แต่มันก็ยังให้โทษนะ นักศึกษาครับผมน่ะโดนมาแล้วฮะ อังคารทับลัคน์เนี่ย มันแม้จะไม่ได้เจออุบัติเหตุอะไรที่มันแรงๆนะ แค่โกนหนวดก็เลื่อนผ่านแล้วครับโอ้โหเผลอได้ไงว่าโกนหนวด ปุ๊บ นึกออกแล้วไม่ระวังเองหรือระวังก็ไม่รู้นะมันพลาดไงมันลื่นอ่ะเวลาโกนหนวดเนี่ยนะครับลื่นปุ๊บนิดเดียวนะฮะมีดเรานี่เลยเปลี่ยนไปมีดใหม่ด้วยเราเปลี่ยนอันใหม่ด้วยนะฮะ เราสังเกตดูนักศึกษาครับเลือดตกยางออกอย่างเงี้ยเห็นเลย บางทีกินข้าวข้าวอยู่เนี่ยฮะ ไม่รู้ว่าฟันมันโกนลิ้นมาจากไหนมันกัดลิ้นตัวเองโอ้ยเจ็บ ร้องจ้าอ๋อเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะบางทีหรือช่วงนั้นเราจะมีรู้สึกอารมณ์แบบว่าโกรธง่ายฉุนเฉียวง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางทีกิเลสราหาราคะกำเริบขึ้นมาเกิดความอยากในการที่จะเสพกามขึ้นมา อย่างเงี้ย นะครับเราจะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะเนี่ยเห็นไหมอังคารตัวตัณหา ไอ้ราหูเนี่ยมันก็หมุนเมาอยู่แล้ว ถูกไหมฮะดีที่ผมมีดาวพลูโตอยู่ <laughs> มีดาวพลูโตอยู่นะพลูโตช่วยไว้เยอะเลยนะฮะ ถ้าผมราหูกุมลัคน์โดดๆแล้วโดนอังคารทับเนี่ยผมว่าผมแย่แน่ คือกิเลสตัณหาราคะมันจะพาไป อำนาจของดวงดาวอำนาจของกรรมเนี่ยมันจะบอกนะมันจะพาเราไปบางคนจะไม่เชื่อลองดูลองสังเกตพิจารณาดู นะครับตัวเองมีดวงตัวเองเนี่ยแล้วก็เอาหลักวิชาลงไปเนี่ยแล้วไปเปรียบเทียบดวงตัวเองดูจับสถิติดูลองจับสถิตินะต่อไปเดี๋ยวจะมีการจับสถิติดวงเองแต่ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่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 การบ้านสำหรับ ภาคหนึ่งนะ ภาคสองครับ นักศึกษาจะต้องทำไดอารี่บันทึกประจำวัน และก็อธิบายผมฟังว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นกับท่านและท่านมีดาวอะไรมาสัมพันธ์ทำให้เกิดเรื่องนั้นขึ้นมา แน่นอนโดนแน่ฮะเพราะเราพอเทอมที่สองก็ต้องโดนแน่ฮะเพราะเราจะเรียนลึกแล้วแล้วลึกเข้าไปที่การพิจารณาดวงชะตาแล้วนะพิจารณาถึงภพที่หกแล้วเนี่ยภพที่สี่แล้วเห็นไหมต่อไปเนี่ย ห้าบทที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยน่าจะอยู่ น่าจะอยู่ใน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 เทอมที่สองนะฮะเทอมที่สองแล้วก็สิบสิบเอ็ดสิบสองแล้วก็ภาคผนวกแล้วก็เกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับการ วิจารณ์ดวงชะตานะไปอยู่ในภาคที่สามเล่มที่สามจบ สามเล่มจบจบหลักสูตรเบื้องต้นนะนักศึกษาจะเข้มข้นเรียนไปเรื่อยแต่ที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ย นักศึกษาไม่ได้เรียนแล้วฟรีแล้วก็ทิ้งนะเอาไปใช้ทั้งหมดเลยนะฮะ ตั้งแต่เบสิกแต่พื้นฐานเลยนะครับ ดาวอังคารเนี่ยนะครับ พูดง่ายเพราะถ้าสมมติว่าดาวอังคารอยู่กับดาวอาทิตย์เนี่ยโหเห็นไหม อุบัติเหตุ คู่ศัตรูกันเนี่ย ไฟกับน้ำด้วยโทสะกับโทสะด้วยกันนะอ่ะ ใช่ไหมโทสะจริตโทสะจริตเนี่ยนักศึกษาดูคิดดูดีแล้วกันนะฮะ ว่าจะขนาดไหนอ่ะ เราถึงจัดให้อาทิตย์อังคารเป็นโทสะจริตเป็นดาวคู่ศัตรูเป็นดาวคู่ก่อการวิวาท ฆ่าให้ตายเรียกว่าไม่มีทางปรองดองกันได้เลยอังคารกับอาทิตย์นี้อยู่ด้วยกัน เขาบอกว่าถ้าดาวอังคารอาทิตย์อยู่ด้วยกันกลุ่มกันลัคนาทำมุมสัมพันธ์ลัคนาหรือรอยลัคนาเกิดหรือเดิมลัคนาคนนั้นจะต้องเจออุบัติเหตุใหญ่หรือการอุบัติเหตุหนักๆหรือการผ่าตัดใหญ่อย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิตการผ่าตัดใหญ่ก็คืออะไรครับการวางยาสลบการผ่าตัดแบบการวางยาสลบ นะครับ ต้องระวัง แล้วดวงชะตานั้นต้องระวังการสูญเสียบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงหรือบิดามารดา ด้วยเพราะอังคารคืออาทิตย์คือหมายถึง บุตรบริวารสัตว์เลี้ยงอาทิตย์คือปิตะโลกธรรมหมายถึงบิดาหมายถึงลูกชายหมายถึงสามีเห็นไหมอังคารอาทิตย์เนี่ยเราต้องรู้ความหมายถ้าเรารู้ความหมายของดาวและดาวกลุ่มกันเนี่ยเราจะทายออกมาได้เลยโดยที่ไม่ไม่ต้องดูอย่างอื่นก็ได้เขาบอกว่าจริงเหรออาจารย์ที่สามารถดูดวงได้โดยไม่อาศัยลัคนาปะโถ ผมดูได้ครับ อย่างละเอียดด้วยนะเอาไปล่ะ โดยที่ไม่ต้องอาศัยลัคนาเลยก็อย่างเงี้ยฮะ ใช้หลักวิชาดาวโลกธรรมนี่แหละครับ ดาวบาปเคราะห์สู่เคราะห์กลายเป็นคู่ศัตรูคู่มิตรนี่แหละครับแค่นี้ก็ทายมาได้มากกว่าไอ้เลขเจ็ดตัวอีกบอกโอ้อาจารย์หนูไม่รู้เวลาเกิดจะดูดวงได้ไหมได้ แต่ใช้ลึกลงไปขนาดวันไหนปีไหนเดือนไหนเวลาไหนดูไม่ได้นะแต่โดยทั่วไปเนี่ยรับรองละเอียดนะ ละเอียดแม่ขวานโอ้อาจารย์ทายแม่นอดีตก็ทายแม่นอนาคตก็ทายแม่นปัจจุบันก็ทายแม่นก็จะทายก็ไม่แม่นได้ไงฮะก็เรารู้ดาวครองวัย ว่าวัยนั้นวัยนั้นเป็นอย่างนี้วัยนี้วัยนี้รู้จักดาวครองวัยไงฮะ เออ นะครับ เราดูอะไรถูกเบียนล่ะอาทิตย์ถูกเบียนเนี่ยใช่ไหม อังคารมาเบียนอาทิตย์เนี่ยไม่ใช่อาทิตย์เป็นอังคาร และอาทิตย์เนี่ยไปเสริมเสริมกำลังดาวอังคารนะ ให้เกิดพลังอำนาจในการทำลายล้าง โกรธมากขึ้น ฉุนเฉียวมากขึ้นใจร้ายอำมหิตมากขึ้นอะไรเงี้ยเนี่ยคือเรื่องของดาวอาทิตย์อังคาร อาทิตย์กับจันทร์ผมบอกแล้วเมื่อวานนี้เป็นยังไงผู้ปฏิบัติกันนะฮะ อาทิตย์กับพุธผมบอกแล้วเรื่องสติปัญญาเป็นยังไงผมไม่พูดถึงนะโอเคเราพูดเรื่องอังคารเนี่ยถ้าอังคารกับจันทร์ล่ะเออ เมื่อวานก็พูดเรื่องอังคารกับจันทร์เหมือนกัน นะครับ อังคารมันทำลายจันทร์นะเมื่อจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุโลกธรรมจันทร์หมายถึงมารดาจันทร์หมายถึงภรรยา จันทร์หมายถึงลูกสาวสมมตินะฮะเพศหญิงอะไรเงี้ย คู่ครองผู้เป็นเพศหญิงนะฮะ เมื่อกุมกับอังคารมรณะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะทำให้ทำเดือดร้อนจันทร์หมายถึงรถยานยนยานพาหนะด้วยนะครับพันธุโลกธรรมเนี่ยพันธุมีความหมายหลากหลาย ใช่ไหมฮะเราก็ต้องดูด้วยพันธุเนี่ยนะ พันธุหมายถึงมารดาในดวงหญิงบิดาในดวงชาย เห็นไหมฮะ เราจะต้อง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 รู้ว่าถ้าอย่างนี้ปุ๊บ อ่า ผู้หญิงก็ต้องระวังเรื่องมารดาผู้ชายต้องระวังเรื่องบิดา นะครับ มีการสูญเสียก่อนวัยอันสมควรหรือเรายังไม่ชุดมาช่วยตัวเองได้ไม่ได้แต่งงานออกเรือนไป เราก็ต้องสูญเสียอย่างนี้เป็นต้น นะครับ เอาละครับ อังคารเนี่ยนะครับถ้าอยู่กับดาวคือเราเรารู้ความหมายของดาวเนี่ยถ้าจะไม่ต้องดูลัคนาเลยใช่ไหม ถ้าอังคารอังคาร เป็นเกษตรไม่ต้องพูดถึงนะผมแน่นอนอังคารอยู่กับดาวพุธล่ะ อ่า นะครับ พุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริโลกธรรม อังคารเป็นดาวมรณะโลกธรรม บอกเออมันน่าจะดีนะ เออ เพราะว่าทำลาย ศัตรูทำลายโรคภัยไข้เจ็บทำลายปัญหาอุปสรรคต่างๆไป ดีมากเพราะดาวคู่ที่กลุ่มกันมันน่าจะให้คุณกับดวงชะตานะ แต่จริงๆแล้วไม่นะนักศึกษาครับ ผมบอกก่อนนะบางคนเนี่ยเข้าใจผิด อันนี้ขอขอยกเว้นนะเพราะดาวพุธนั่นสิเป็นดาวสุภเคราะห์นี่สิ ผมบอกแล้วไงว่าอังคารเนี่ยอยู่กับดาวไหนก็ตามนะจะเป็นสุภเคราะห์บาปเคราะห์มันทำลายทั้งนั้นน่ะมันไม่สนนะครับมันเป็นปัญหาศัตรูอะไรต่างโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างมันไม่สนนะครับ มันทำลายเพราะตัวมันเองน่ะกับตัวปัญหาศัตรูโรคภัยไข้เจ็บตัวจริงของจริงเสียงจริงนะฮะตัวมันน่ะ บางทีอังคารอยู่กับพุธร่วมกันเนี่ยนะครับมันไปทำลายทั้งหมดนะ นะครับมันจะทำลายดาวนะครับทำลายดาวที่มันอยู่ด้วยหรือมันจะเบียนกันเหมือนเหมือนบาปเคราะห์กับบาปเคราะห์อ่ะ บอกแล้วไงถ้าอยู่ร่วมกันมันก็ซัดกันเองอ่ะ นะในเมื่ออังคารอยู่กับบาปเคราะห์มันจะซัดกันเองอังคารอยู่กับ อยู่กับพุธมันจะให้คุณกับดาวพุธอย่างนั้นแหละ The impossible เป็นไปไม่ได้ครับมันก็ซัดดาวพุธหนักเข้าไปอีกนะฮะ นะครับบางทีมีศัตรูที่น่ากลัวฮะศัตรูที่ร้ายกาจนะฮะถึงขั้นต้อง แบบว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มาเอาชีวิตเราได้เลยนะทำความบัติชิบหายให้เราแบบล้มหายตายจากถึงถึงอย่างได้เลยนะ เพราะฉะนั้นอังคารกับพุธ กลุ่มการสัมพันธ์ลัคนาอย่าทายดีเป็นขาดนะ ทายร้ายไปก่อนฮะเพราะต้องดูด้วยดาวผู้ดาวเจ้าเรือนอะไรยังไงหลายอย่างนะฮะนอกจากเรารู้เรื่องของดาวโลกธรรมแล้วเออถ้าเราไม่รู้เวลาเกิดเราไม่สามารถวางลัคนาได้เราจะไม่รู้ดาวเจ้าเรือนแต่ถ้ารู้ปุ๊บก็จะมีส่วนเสริมในการประกอบ บางคนอังคารกุมพุธนะครับเป็นคนพูดจาโอ้โหเรียกว่าพูดจาแกว่งปากไปหาเท้าอ่ะ เออนะเพราะเอาผู้ดาวเจรจาการสื่อความหมาย นะฮะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะฮะเรื่องเรื่องนี้ ต้องระวังการพูดการจาต้องระวังการขีดการเขียนเป็นนักเขียนเป็นต่างๆแบบที่เขียนคมนะโอ้โหด่าคนเขียนได้เก่ง แต่จะเป็นภัยตัวเองได้ นะครับอันนี้ ทางคาร อังคารกุมดาวพฤหัส แน่นอนนะมันเบียนดาวพฤหัสนะฮะ นะครับนักศึกษา อังคารคืออะไรนักศึกษา อังคารคือตัณหา พฤหัสคืออะไรฮะคืออุปทาน ตัณหาก่อให้เกิดอุปทานเรามีความรู้ตรงนี้แล้วใช่ไหม ตัณหาคือความอยากอุปทานคือการยึดติด คุณรู้ไหมฮะ มันจะทำลายฮะทำลายดาวพฤหัส นะครับ หรือมันจะส่งเสริมดาวพฤหัสก็ได้ มันต้องขึ้นขึ้นกับอันนี้ต้องขึ้นกับหลายอย่างนะเพราะมันตัวให้ผมบอกเลยว่าตัวที่ก่อให้เกิด นะครับอังคารเนี่ยก่อให้เกิดดาวพฤหัส พฤหัสมีอิทธิพลกับดาวอังคารนะครับนักศึกษาครับ ก็เหมือนกับพ่อแม่ก่อให้เกิดลูก ลูกมีอิทธิพลเหนือพ่อแม่ฮะ ผมที่ผมอธิบายให้ฟังนะ เมื่อวานนี้นะครับว่าทำไมตรงนี้นี่เหมือนกันฮะ อังคารตัณหาก่อให้เกิดอุปทาน อุปทานคือการยึดติดยึดมั่นถือมั่นจะมีอิทธิพลกับดาวอังคาร ถ้าพฤหัส อุปทานยึดมั่นถือมั่นไปทางที่ดี อังคารนี้ส่งเสริมดาวพฤหัสไปทางที่ดีนะครับอย่างเช่นปู่เกษม จะสำเร็จมรรคผลนิพพานเลย หลวงปู่เกษมเนี่ยมีดาวอังคารเป็นเกษตรนะครับ เป็นเกษตรในมุมลัคนานะฮะ ดาวพฤหัสนี่เป็นดาวเกษตร เดินนำหน้าลัคนาครับเพราะหลวงปู่เกษมเกิดปีชวด นะครับพฤหัสเป็นเกษตรนะฮะในราศีธนู นะครับ เราจะเห็นเห็นไหมปู่เกษมท่านมีตัณหามีอุปทาน ไปในทางที่ดีก็ดูสิฮะเวลาท่านปฏิบัติธรรมเนี่ย ปฏิบัติธรรมกลางแจ้งสามฤดูไม่เข้าที่กำบังเลยนะฮะ ร้อนร้อนขนาดไหนเดือนเมษา นะครับท่านก็นั่งกลางแจ้งตลอด ดูร้อน หนาวขนาดไหนเดือนธันวามกราท่านก็จะนั่งกลางแจ้งนั่งปฏิบัติธรรมกลางแจ้งนะฝนก็ตากฝนอยู่นั่นแหละ ฉันแม้กระทั่งข้าวบูด <laughs> คือถ้าท่านอย่างนี้ท่านแบบการฉันขั้นแต่ละครั้งเนี่ยนะฮะท่านจะกำหนดเลยว่า เมื่อไรร่างกายของท่านต้องการอาหารสมมติว่ามีคนถวายอาหารถวายท่านตอนแปดโมงเก้าโมงเช้า ท่านท่านจะไม่ฉันท่านบอกว่าจะร่างกายยังไม่ต้องการอาหารนะครับ อังคารจะทำลายพฤหัสได้ก็ต่อเมื่อ จำเลยนะฮะ ก็ต่อเมื่อตัณหาอุปทานนั้นไปทางที่เลวร้ายคือพฤหัสถูกดาวอื่นทำลายด้วยฮะ นะครับหรือดาวอื่นมาส่งอิทธิพล ร่วมธาตุนะครับ ทำให้เกิดการสูญเสียเบี่ยงเบนชักนำทางที่เลวร้ายผมเองมีดาวอังคารครับตรีโกณดาวพฤหัสเกษตร ผมก็มีตัณหาอุปทานเหมือนกันนะ เออแต่ดูสิฮะ ดูให้ดีๆดิดวงผมเนี่ย นะ นอกจากอังคารมันเป็นโกนถึงแล้วจะมีพลูโตพลูโตดาวสมถกรรมฐานดาวอวิชชานะฮะดาวการศึกษาค้นคว้าดาวกับการเรียนรู้ จะหลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้นก็คืออวิชชานี่แหละฮะ มีราหูหลวงพ่อเมาอยู่ด้วยนะกลุ่ม คือแบบว่าคอยกันท่าอยู่ มีเสาอริเป็นตัวกรรมะ กรรมกำเนิดนะฮะ คือการกระทำกรรมะโลกธรรมอยู่ด้วย เพราะนั้นการกระทำของผมเนี่ยนะครับในชุดที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมผมถึงไม่ทำชั่ว ก็ผมบอกแล้วไอ้ดาวที่มันอยู่ balance กันเนี่ยฮะ มันจะดึงฮะ มันจะดึงกันเองเสาอังคารราหูนะครับมันจะ ซัดกันเองฮะพลูโตเป็นดาวกลางๆนะพลูโตนี่ไม่ค่อยโหดร้ายเท่าไหร่ฮะพลูโตนี่ใจนั่นเลยฮะ ให้มึงสามตัวมันแบบคุมกระเชิงกันมานี่พลูโตมันนะปุ๊บก็ส่งกระแสไปยังพฤหัสทุกดาวธาตุไฟด้วยกันนี่ใช่ไหมฮะมันก็เชื่อมมาดาวพฤหัส มันมีพลังมากเนี่ย พลูโตธาตุไฟอยู่ธาตุไฟพฤหัสธาตุไฟเป็นเกษตรธาตุไฟเห็นไหมอำนาจดาวธาตุไฟลัคนาธาตุไฟมันก็เลยทำให้เกิดไฟในการที่แบบว่าจะดับดับอะไรฮะดับอังคารที่เป็นธาตุน้ำ อังคารธาตุน้ำไปอยู่ธาตุไฟมันหย่อนกำลังอยู่แล้วนะฮะที่เขาบอกว่าอังคารราศีเมษแล้วเป็นเกษตรเนี่ย ก็คือมันให้คุณนะฮะจริงๆแล้วอ่ะ เออนะมันเป็นตัณหาที่ดีอ่ะ นะเป็นตัณหาที่ดีก็เกิดอุปทานที่ดี อยากดียึดมั่นถือมั่นดีเห็นไหมครับนักศึกษาเราต้องเข้าใจพวกนี้นะอธิบายดวงได้ แต่ละดวงไม่เหมือนกันนักศึกษาไม่ใช่ใครเจอดวงอย่างอาจารย์อะไรกินแล้วจะทายมันขึ้นอยู่หลายอย่างฮะงั้นเราต้องอ่านให้ออกก่อนฮะต้องมีดาวอะไรมาผสมมาดาวมาโยกหน้าโยกหลังอย่างอังคารผมเนี่ยมีอาทิตย์คู่ศัตรูปราบแล้วฮะเห็นไหมอาทิตย์นี่อยู่นำหน้าอังคาร ศุกร์คู่มิตรเห็นไหมฮะ มีทุกคนในอังคารเจอสุภเคราะห์สองดวงนำหน้าอังคารก็ โน้มน้าวทางที่ดีและตัณหาทางที่ดี ถ้ามีพุธโยกหน้าอีกเออเห็นไหมฮะ เนี่ยถ้าจะพุธมีแบ็คคัตอีกเห็นไหมฮะบาปสุภเคราะห์ล้วนๆเลยจันทร์โยกหลังอีก เรียกว่าอังคารผมเนี่ยโดนสุภเคราะห์ตรีโกณถึงหมดเลยอ่ะนักศึกษาครับ แล้วอย่างนี้ผมเกิดตัณหาทางที่เลวเลย โอ้ยถ้าตัณหาผมทางที่เลววันนี้ผมข่มขืนลูกศิษย์ไปหลายคนแล้ว <laughs> แล้วคือเด็กมันเด็กมันยอมด้วยเด็กมันยั่วด้วยอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนักศึกษาครับนี่นี่คือเรื่องจริงทีนี้อะไรที่เราทำให้เราหักหักหักห้ามใจได้ พฤหัสพลูโตไงครับ แล้วก็ดาวศุภเคราะห์ทั้งหลายแหละที่บนดำหน้าดาวอังคารเนี่ย นี่เห็นไหมนักศึกษาเข้าใจตรงนี้เลยใช่ไหมฮะทำให้ดาวอังคาร ใช้ใจทำให้อังคารหรือไม่ work สูญเสียสภาพหรือหย่อนอำนาจลงไป แต่ถามว่าผมจะมีตัณหาอยู่ไหมมี ราคะยังมีอยู่ไหมมีสิครับโอ้โหดาวศุกร์เพราะถ้าขนาดเกิดกุมอาทิตย์นี่เหรอไม่มีราคะ มีครับ แต่ เราสามารถควบคุมมันได้คือไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ถามว่าชาตินี้อาจารย์เล็กจะไปมรรคผลนิพพานได้ไหม ถ้าไม่ได้ทำกรรมฐานอย่างเคร่งครัดเอาจริงเอาจังเนี่ยผมผมยังไปไม่ได้ครับ ผมยังติดอยู่ ผมมองดูแลดูดวงตัวเองแล้วยังติดอยู่นะยังเป็นดวงของพระอริยะไม่ได้ เพราะดาวปัตตานีผมมันไม่ได้เสียอะไรเลยอ่ะ มฤตยูอ่ะถึงแม้จะอยู่ภพวินาศนะมันก็ไม่ได้เสียนะ มันกุมกับดาวแบ็คคัตนะ เออนะฮะ แล้วยังมีดาวส่งเสริมตามมาเป็นขบวนอีก เออมันไม่เสียถึงจะถูกเบียนมากฮะแต่มันก็ต้องมีคู่มีอะไรอยู่กันได้มันหนีไม่พ้นนะ ถ้าตราบใดยังตัดคู่ตัดอะไรไม่ได้นะ ยังตัดภพตัดชาติอะไรไม่ได้แต่เนี่ยมันมันก็ต้องอยู่ก็มีไว้ได้เกิดไปก่อนนะ นะครับจนถึงนี่รอกันนะรอชาติหน้าชาติใหม่ภพใหม่ดวงจะบอกได้นะว่าเราจะไปได้แค่ไหน ท่านปัญญา ดวงท่านเนี่ยถ้าท่านตั้งใจปฏิบัติ ให้ถึงแต่เอาละละทางแบบว่าทางทางภารกิจทางโลกมุ่งทางธรรมตรงๆเลยนะท่านปัญญาจะไปนิพพานชาตินี้ได้ครับถ้าท่านอยากไปนอกจากว่าท่านอยากจะอยู่เพื่อบำเพ็ญบารมีแบบพระโพธิสัตว์ คือยังไม่อยากไป <laughs> เชื่อผมนะผมอ่านดวงเนี่ยท่านปัญญาเนี่ยไปได้แล้วเดี๋ยวจะอ่านให้ดูแล้ววันหลังจะเจอเปรียบเทียบดวงพระอริยะต่างๆแล้วดูทุกดวงท่านปัญญาท่านปัญญาไปได้ครับ สักวันหนึ่งท่านปัญญาจะละอวิชชา นะครับทั้งหลายที่ท่านเรียนมาเนี่ย คนมีพระพุทธเจ้านะฮะศิลปศาสตร์สิบแปดสาขาเนี่ยอวิชชาทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็ไปเรียนปฏิบัติจิตจนได้รูปฌาน รูปฌานรูปฌานนี่คืออวิชชานะฮะ แต่พระเจ้าท่านละได้หมดอ่ะเห็นไหม เห็นไหมท่านละได้หมดปฏิพานได้เลยอ่ะขณะการที่มีอวิชชาเยอะๆนี่อย่าคิดว่า จะละไม่ได้นะยิ่งเยอะเนี่ยผมว่ายิ่งละได้ฮะ ผมบอกเลยยิ่งมีอวิชชาเยอะเท่าไหร่เนี่ยได้ถึงอรูปฌานอย่างเงี้ยเอออวิชชาไม่น้อยนะฮะถึงอรูปฌานเนี่ย ทำไมยังละได้ฮะละปุ๊บเห็นไหมจากพรหมเนี่ยเข้าสู่นิพพานเลย พรหมกับนิพพานเนี่ยห่างกันนิดเดียวฮะคืบเดียว คืบเดียวจริงๆครับ พระเจ้าถึงอยากจะไปโปรดอารามดาบสอุทกดาบสก่อนไงแต่เอิญทราบข่าวว่ารู้ได้ฌานนะรู้ได้ญาณว่าอ๋อสิ้นไปแล้ว ก็เลยหาบุคคลที่เหมาะสมในผมจะจะไปไปเผยแพร่ธรรมครั้งแรกก็เจอปัญจวัคคีย์เนี่ยฮะถึงเหมาะสม ที่เล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ยวันก่อนเนี่ยดันด้นไป เอาละครับ อังคารนะครับเมื่อกุมกับดาวเสาร์ผมบอกแล้วไงเมื่อกี้เนี่ยคล้ายๆกันนะฮะดาวเสาร์อะไรต่างๆนะครับจริงๆอังคารกับดาวเสาร์นี่ อังคารนี่เป็นดาวบาปบาปเคราะห์ที่น่ากลัว นะครับ แต่ดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์ที่อะไรรู้ไหมฮะ ที่ให้โทษให้ทุกข์มากที่สุด เป็นประธานบาปเคราะห์เลย นะครับเพราะเสาร์คือกรรมะคือการกระทำนะฮะคือการแบกภาระรับผิดชอบหน้าที่อะไรต่างคนเราเกิดมาลำบากไม่ลำบากดูจากดาวเสาร์ตัวเดียวก็รู้แล้วครับ ผมมองจากดาวเสาร์ก็รู้แล้ว ใครบอกเฮ้ยอังคารกุมเสาร์สบายนะ ไม่ใช่นะครับนักศึกษาผมบอกแล้วบาปเคราะห์บาปเคราะห์กุมกันมันไม่ใช่สบายนะ ก็เหมือนกับว่าของเหม็นน่ะใครเป็นคนบอกว่าใครเป็นคนสอนนะอาจารย์ผู้หลวงท่านบอกขึ้นยังไม่เห็นด้วยเลยก็เหมือนกับกับส้วมน่ะเราเอาน้ำน้ำยาดับกลิ่นน่ะ ไปไปราดส้วมอ่ะมันอาจจะเหม็นกลิ่นอึนะแต่มันเหม็นกลิ่นน้ำยานะฮะถูกไหม มันก็ยังเหม็นอยู่ดีอ่ะอาจจะเหม็นกว่าเอียนกว่าด้วยโอ้นะ อาจจะผสมสองอย่างผสมกันเหม็นหนักเข้าไปอีกเลย <laughs> เห็นไหมนักศึกษาครับ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเฮ้ยดาวบาปเคราะห์กับดาวร้ายอยู่ด้วยกันเนี่ยให้คุณจะไม่เชื่อครับดูเหตุดูผลนี่ฮะ อังคารกับเสาร์กุมกันนี่นะครับ เอาง่ายๆเอา ถ้าอังคารเป็นเจ้าเรือนมรณะโลกธรรมเสาร์เป็นเจ้าเรือนกรรมะโลกธรรมทำชั่วนะฮะโอ้โหอังคารกับเสาร์กุมกันนี่ดีไม่ดีเนี่ยกลุ่มลัคนาลัคนาโอกาสทำชั่วได้นะทำสิ่งที่เลวร้ายได้นะ เออฆ่าตัวตายได้นะ เออ แต่ถ้าอย่างนั้นเราจะดูแค่ดาวสองตัวกลุ่มกันแล้วทำได้ไม่ได้ผมบอกแล้วไงว่าไม่ได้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 เลยขาด เราต้องดูดาวอื่นมาทำมุม ผสมด้วยตรีโกณถึงด้วยอะไรด้วย แต่อังคารกับเสาร์กลุ่มกันเนี่ยมันจะทำให้ คนทำอะไรทำใจใจเด็ดขาดตัดสินใจเด็ดขาดทำอะไรแบบค่อนข้างรุนแรงแล้วก็แบบคล้ายๆแบบว่าตัดเยื่อตัดใยได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยคนเฉียบขาด นะครับ เพราะการกระทำที่มรณะคือการทำลายล้างการทำลายที่เปลี่ยนแปลงกระทันหันการทำลายแบบว่าโอ้โหน่ากลัว ผมมีดาวอังคารกับดาวเสาร์ตรีโกณถึงกันเนี่ย จริงๆว่าผมควรทำอะไรเด็ดขาดนะ ตัดสินใจเด็ดขาดมากเลยอาจจะเป็นเพราะดาวอาทิตย์ที่ร้อยแต่ขณะเกิดด้วยก็ได้ นะฮะอันนี้ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าการตัดสินใจเด็ดขาดบางครั้งเนี่ยมันก็ให้ถูกให้คุณบางครั้งมันก็ให้โทษนะฮะมันก็เดี๋ยวว่าการตัดสินใจนั้นน่ะมันส่งผลกระทบกับใครบ้างตัวเองมากไหมคนอื่นมากไหมใครเดือดร้อนไหมอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเราต้องดูดาวอื่นประกอบเหมือนกันนะนักศึกษาครับบางครั้งเนี่ย ถ้าตัดสินใจผิดตัดสินใจพลาดเนี่ยเสียอนาคตเลยนะฮะ เสียผู้เสียคนเสียอนาคตเลยเพราะนั้นการตัดสินใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากก็ต้องระวังนะคนที่มีดาวเสาร์กับดาวอังคารกลุ่มการตัดสินใจขณะเกิดหรือมรณะนี่ ต้องระวังการกระทำบางอย่างที่อาจให้ก่อการเสียหาย กับตัวเองผู้อื่นได้เราต้องดูให้ดีจะทำอะไรต้องระวังให้มากรอบคอบให้มาก ตัดสินใจผิดพลาดไปนิดเดียวนะฮะ ยิ่งเป็นคนใหญ่คนโตนะ ถ้าก้าวกระไดพลาดคนใหญ่คนโตนี่ขึ้นที่สูงใช่ไหม ขึ้นที่สูงถ้าก้าวพลาด ขาเดียวนะฮะอีกขา ตีลังกาลงมาเลยนะฮะ น็อกพื้นตายคาสนิทเลย แต่ถ้าเราจะไปแค่ขั้นสองขั้นเนี่ยเก่งก็เออขาแพง <laughs> ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นยิ่งก้าวสูงเท่าไหร่คนที่มีดาวอังคารกับเสาร์กลุ่มกันนะครับต้องระวังนะฮะ เพราะอย่าลืมนะตอนนั้นนะเป็นดาวของวัยผู้ใหญ่แล้ว อังคารคือมรณะใช่ไหมนักศึกษา ครองวัย สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ถูกไหม แต่เสาร์มันครองวัยอะไรฮะ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ นะฮะ บางทีผู้ใหญ่บางคนเนี่ยนะ นะครับ พลาดนะฮะพลาดเจออุบัติเหตุเจออันตรายเสียคู่เสียคนเสียอนาคตเป็นเท่าหัวงู <laughs> อะไรนะครับเออนะฮะเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องระวังนะครับถ้าไปเจอดวงชะตาแบบนี้หรือดวงนักศึกษาเองก็เถอะ บางทีอาจจะมองไม่เห็นเอ๊ะไม่เห็นอาจารย์ตรงไหนนะที่จะมาเกิดเราแต่ลืมลืมดาวครองวัยเลยไงเออถ้าอยู่ในวัยดาวดาวเสาร์ล่ะร่างคารอย่างนี้มันต้องเบียนดาวดาวเสาร์ว่าดาวเสาร์ต้องระวังการพลัดพรากการสูญเสียการถูกทำลายล้างการกระทำที่ไม่ดีไม่งามอาจจะก่อเกิดการเสื่อมเสียกันยศชื่อเสียความดีงามที่ทำมาตลอดชีวิตก็ได้ นะเพราะอะไรเพราะไอ้ตัวตัณหาเนี่ยอังคารเนี่ยตัวทำลายล้างเนี่ยนะ ถ้าอยากที่ดีทางที่ดีมันก็ดีฮะ ทางที่ร้ายมันก็ส่งผลร้าย อังคารกูดาวมฤตยูยิ่งหนักเข้าไปใหญ่โอ้โห ไอ้คู่นี้นะเขาเรียกว่าคู่อุบัติเหตุเลยฮะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะมฤตยูที่มฤตยูนี่น่ากลัวนะเป็นดาวธาตุลมดาวกันแบบ พลิกล็อกพลิกผันอ่ะอย่าลืมนะอังคารนี่คือการทำอะไรที่เฉียบขาดเหมือนกันนะ ทำให้พลิกล็อกพลิกผัน คือความรุนแรงอะนะ ถ้าอังคารเนี่ยเปรียบเปรียบแม่น้ำคือแม่น้ำที่ มีประโยคอ่ะ คือแม่น้ำที่ทำลายล้างอ่ะ นะเป็นน้ำป่าที่รุนแรงน้ำคลอง และกระแสน้ำที่ท่วมทำลายบ้านเมือง ทำลายทำความวิบัติที่หายกับไร่นาสาโทวัวควาย นะครับตายเป็นเบืออะไรเงี้ยเพราะถูกน้ำท่วมหนีน้ำไม่ทันถูกน้ำพัดพาไป ถ้ามฤตยูก็คือลมฮะลมพายุฮะ ทอร์นาโดพายุไต้ฝุ่นพายุเกพายุ อะไรต่างๆที่มาจากสึนามิถ้าน้ำกับลมผสมกันเห็นไหมฮะอย่างสึนามิเนี่ยเป็นน้ำกับลมผสมกันนะฮะ มีทั้งน้ำมีทั้งลมนะฮะมาคลื่นเนี่ยโอ้โหลมพัดแรงน้ำก็ ทะลักขึ้นมาบนฝั่งเห็นไหมฮะรถอีกคันมันขี่รถอีกคันเนี่ย พัดมาทั้งรถที่จอดอยู่บนถนนเนี่ย ในก็ไปร้อนอีกคันนึงอ่ะหลังจากน้ำท่วมเราบอกโอ้โหไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะกระแสน้ำรุนแรงแต่รุนแรงขนาดนั้น เนี่ยนะคืออังคารดาวมฤตยู นะครับ ความรุนแรง และเป็นดาวกลางธาตุทั้งคู่นะ อังคารเป็นดาวกลางธาตุน้ำ มฤตยูเป็นดาวกลางธาตุลม เห็นไหมครับเนี่ย นะเพราะนั้นบอกว่านี่แหละคือคู่ปฏิเหตุคู่ศัตรูที่ร้ายแรงยิ่งอาทิตย์อังคารมฤตยูโอ้โหผสมกันนะ ใครเจอดาวคู่นี้สัมพันธ์ลัคนานี่ ชีวิตต้องระวังมากๆนะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมากๆเลยนะฮะ อาจจะเจ็บไข้ไม่สบายกระทันหันอาจจะเจ็บตัวตลอดเวลาอาจจะผ่าตัดอาจจะโอ้เยอะแยะหมดเลย นะครับ ทีนี้อังคารมฤตยูเนี่ยมันจะบาปเคราะห์บาปเคราะห์ด้วยกันทั้งคู่มันก็เบียดด้วยกันทั้งคู่นะฮะในวัยของดาวอังคาร คือสี่สิบเอ็ดถึง ห้าสิบก็ต้องระวัง ดาวมฤตยูเนี่ยโอ้ใครอยู่ถึงเปล่าไม่รู้เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบถ้าอยู่ถึงก็ต้องระวังนะ เออ นะครับอันนี้ต้องระวังที่จะระวังเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันเป็นดาวเจ้าเรือนอะไร เราจะดูอะไร เออมันอยู่ในเรือนไหน นะฮะมันก็ต้องไปอีก step หนึ่ง ถูกใจไหมฮะตอนนี้ผมจะตอบไม่ได้ว่าระวังอะไรบ้างรู้จักวัยเนี่ยต้องระวังวัยไหน เป็นดาวกับอะไร ตัณหานะอังคารคือตัวตัณหานะฮะ ต้องระวังตัณหาด้วยความอยากเนี่ยทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงกระทันหันความโลภน่ะมันอยู่คือความโลภด้วยนะฮะ ลาภะเนี่ยนะฮะโลลาภะเนี่ยคือแบบเป็นลาภะโลกธรรมเนี่ย นะครับ มันก่อให้เกิดความโลภได้แล้วทำให้ตัวเองเสียหายได้เดือดร้อนได้เพราะความโลภ ความอยากได้ใครมี นะครับต้องระวัง เอาละครับถ้าอังคารอยู่เนปจูนอันนี้คืออุบัติเหตุทางน้ำเลยโอ้โหคิดดูนะ ดาวคือพูดง่ายอังคารก่อฮะอังคารเนี่ยเป็นน้ำที่ไหลสู่ทะเลมหาสมุทรก่อให้เกิดเนปจูนใช่ไหมฮะ เออ เพราะดาวคู่นี้อังคารเนี่ยว่าร้ายแล้วเนปจูนเนี่ยนะครับก็เป็นดาวที่ร้าย ร้าย เป็นประธานบาปเคราะห์อาจารย์ผู้หลวงสอนให้สั่งให้เป็นประธานบาปเคราะห์เลย คนไม่เคยเห็นความร้ายแรงเนปจูนก็อาจจะนึกว่าอ๋อน่ามันไม่มีอะไรทะเลนั่นเรียบสงบ เงียบสงัดดูแล้วเหมือนไม่มีอะไรน่ากลัวนะฮะ แต่ลองไปสัมผัสลึกๆถามที่คนอยู่ทะเลนี่คนที่อยู่ใกล้ๆทะเลนี่ นะ ถ้าแถวอเมริกาเนี่ยแถวฟลอริดาเนี่ยโดนทุกปีฮะพายุเข้ามาทุกปี นะ วันออกตอนสองตอนใต้ของวันออกของอเมริกาหรือตอนใต้ไปนิดนึงนะครับนะครับพวกนี้จะโดนจะโดนพายุทุกปีแล้วก็โดนหนักด้วยนะครับเหมือนไทยแล้วอะ